สวัสดีค่ะ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะคะ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียด เรื่องราวเบื้องหลังของแม่ทัพเซียวเจียกันค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความแข็งแกร่ง ชื่อเสียงแล้วก็เอ่อภาพลักษณ์ที่คนอื่นมองเขานะคะ
ครับ คือตามข้อมูลเนี่ยมันมีหลายเหตุการณ์ที่น่าสนใจมากๆ ที่ทำให้เห็นตัวตนเขาชัดขึ้นนะครับ
เริ่มจากเหตุการณ์สำคัญที่จิงโจวเลยไหมคะ
ได้ครับ ตอนนั้นเซียวจุยถูกส่งไปจิงโจว แม้จะเก่งนะ แต่ก็ยังเอ่ออายุยังน้อย แล้วทีนี้ผู้ว่าการจิงโจวเจ้านั่วเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยมีความสามารถเท่าไหร่ แล้วก็ติดสบายมัวเมาอำนาจ
ก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญกับแม่ทัพหนุ่มคนนี้
ประมาณนั้นเลยครับ ไม่เห็นอยู่ในสายตา แล้วก็ดันไปทำพลาดในสนามรบ ความผิดพลาดของเจ้านั่วเนี่ยเอ่อทำให้ทหารล้มตายไปเยอะมากครับ
โห แล้วเซียวจุ๋ยทำยังไงต่อคะ
คือพอเห็นความเสียหายขนาดนั้นเซียวจุ๋ยก็เลยตัดสินใจขั้นเด็ดขาด สั่งจับกุมเจ้านั่วเลยครับ
สั่งจับผู้ว่าการเลยเหรอคะ กล้ามากเลยนะตอนนั้น
ใช่ครับ กล้ามากแล้วก็เสี่ยงมากด้วย เพราะต้องไม่ลืมว่าพ่อของเจ้านั่วคือใครกดดันแรงต่อต้านเยอะเลยครับ ทั้งขู่ทั้งขอร้อง
อืม แล้วเซียวเจือเขารับมือยังไงคะ ยอมไหม
ไม่เลยครับ ไม่หวั่นไหวเลย มีบันทึกคำพูดเขาไว้ด้วยนะ แบบว่าดุเดือดมาก เขาบอกว่า แค่เสนาบดีก็หยิ่งผยองถึงเพียงนี้ ต่อให้พ่อเขาเป็นถึงอัครเสนาบดีข้าก็จะประหาร
โอ้โห ชัดเจนมาก ไม่กลัวจริง
ครับ แล้วสามบ้านต่อมา เขาก็นำตัวเจ้านั่วไปประหารจริง ๆ ประหารต่อหน้าป้ายวิญญาณทหารที่ตายไปเพราะเจ้านั่วนั่นแหละครับ
ๆ เด็ดขาดมากจริง ๆ ค่ะ การกระทำแบบนี้ส่งผลกระทบต่อตัวเขาเยอะไหมคะ
แน่นอนครับ ถึงจักรพรรดิหวนซวนจะไม่ได้ลงโทษเขานะครับ เพราะเออยังต้องการฝีมือทางการทหารของเซียวเจ๋ออยู่ โดยเฉพาะในการรบกับแดนใต้
อ๋อ จักรพรรดิก็ยังต้องพึ่งเขาอยู่
ใช่ครับ มีข้อมูลว่าเซียวจุ๋ยเคยพูดทำนองว่าจักรพรรดิเขาไม่กล้าลงโทษตนเองหรอก
ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ดูแข็งกร้าวหยิ่งผยองเข้าไปใหญ่เลยสิคะ
ถูกครับ แล้วเรื่องนี้ก็สร้างศัตรูทางการเมืองให้เขาเต็มๆเลย ก็คือเจ้าถงพ่อของเจ้านั่วนั่นเอง แล้วคนทั่วไปก็มองว่าเขาเหี้ยมโหด เย็นชาไม่มีความประนีประนอม
แม้แต่กับญาติพี่น้องเหรอคะ
ใช่ครับ แม้แต่ตระกูลเฉิงที่เป็นญาติกัน ก็ยังดูจะสนิทกับเซียวจิง พี่ชายเขามากกว่า เพราะเซียวจิงเป็นบัณฑิต ภาพลักษณ์ดูนุ่มนวลกว่าเยอะ คนก็เลยคราหากันไปว่าเซียวจวีไม่เห็นแก่ความเป็นญาติ
นอกจากเรื่องประหารเจ้านัวแล้ว เหมือนจะมีข่าวลืออื่น ๆ อีกใช่ไหมคะ ที่ทำให้ภาพเขาดูเอ่อไม่ค่อยดีนัก
มีครับ มีพูดกันว่าตอนงานศพข้อแม่เขาดูไม่เสียใจเท่าไหร่ แต่กลับรีบไปจัดการเรื่องอำนาจทหารต่อ แล้วก็เรื่องที่ไม่ค่อยสุงสิงกับญาติญาติๆเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้คนมองว่าเขาแข็งกระด้างมุ่งแต่อำนาจ
แต่เหมือนข้อมูลก็มีมุมมองอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ ที่ต่างออกไป
มีครับ มาจากคนใกล้ชิดอย่างเฉิงหลี่สู้ เขาเคยเล่าเหตุการณ์หนึ่งที่เอ่อบังเอิญไปเห็นมา คือวันนั้นฝนตกฟ้าร้องหนักมาก และเขาเห็นเซียวจูหวีแอบเข้าไปจุดธูปในศาลบรรพชนคนเดียวเงียบ
อ้าวเหรอคะ ทั้งๆที่มีข่าวลือว่าเขาไม่เคยไหว้บรรพชนเลย
ๆ ใช่ครับ ข่าวลือว่าอย่างนั้น แต่สิ่งที่เฉิงหลี่ซูเห็นมันตรงกันข้ามเลย เหตุการณ์นั้นทำให้เฉิงหลี่ซูเริ่มมองเซียวเจียเปลี่ยนไป เริ่มเห็นว่าภายใต้ท่าทีเย็นชานั่นอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่
น่าสนใจมากค่ะ แล้วพี่ชายเขาเองล่ะคะเซียวจิ่ง มองน้องชายคนนี้ยังไง
เซียวจิ่งให้ภาพที่ลึกกว่านั้นอีกครับ เขาเล่าว่าความสัมพันธ์ระหว่างเซียวเจียวเวียกับแม่เนี่ยไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งเพราะแม่ไม่ชอบให้ลูกจับอาวุธ อยากให้เป็นบัณฑิตมากกว่า แล้วนิสัยเซียวเจียวเองก็เอ่อเย็นชาหยิ่งหยิ่งมาตั้งแต่เด็ก
ดูเหมือนจะเข้ากันยากนะคะ
ครับ แต่เซียวจิ่งก็เล่าถึงความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ ที่คนอื่นอาจจะไม่รู้ อย่างเช่นเรื่องขนมดอกกุ้ยฮวา แม่ชอบทำให้กิน แม้ว่าเซียวเจียวเหวียจะไม่ได้ชอบของหวานเลยนะ แต่เขาก็กินจนหมดทุกครั้ง
อ๋อ เพราะเป็นวิธีแสดงความรักของแม่สินะคะ
ใช่ครับ เขารู้ว่าแม่ตั้งใจทำให้ อีกเรื่องคือ แม่ของพวกเขากลัวเสียงฟ้าร้องมากๆ ทุกครั้งที่ฝนตกฟ้าคะนอง ถ้าเซียวจิ๋วอยู่ในเมืองหลวงนะ เขาจะหาข้ออ้างกลับไปหาแม่ตลอด กลับไปอยู่เป็นเพื่อน ชวนคุยเรื่องอื่น เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจแม่จากเสียงฟ้าร้อง
โห แล้วคุณแม่รู้ไหมคะว่าลูกชายตั้งใจทำแบบนั้น
เซียวจิ่งบอกว่า แม่ไม่เคยรู้เลยครับ คิดว่าลูกชายแค่แวะมาหาตามปกติ
นี่เป็นมุมที่อ่อนโยนมากๆเลยนะคะ ซ่อนอยู่ลึกจริง
ครับเซียวจิ่งมองว่าการที่น้องชายเลือกทางทหาร ยอมแบกรับชื่อเสียงแข็งกร้าวต่างๆ นานาเนี่ย ก็เหมือนเป็นการเปิดทางให้เขาเอง ได้เดินในเส้นทางบัณฑิตอย่างราบรื่น ได้รับการยอมรับ
ๆ เหมือนเป็นการเสียสละในแบบของเขา
ประมาณนั้นครับ แล้วหลังจากแม่เสียไปแล้วเนี่ยเซียวเจียนก็ยังคงไปที่ศาลบรรพชนทุกครั้งที่ฝนตกฟ้าร้อง ถ้าเขาอยู่ในเมืองหลวงนะ เหมือนไปอยู่เป็นเพื่อนแม่นั่นแหละครับ นี่เป็นเรื่องที่เสี่ยวจิ่งรู้คนเดียว
ทำให้เห็นเลยว่าตัวตนจริง ๆ ของเขาซับซ้อนกว่าภาพที่คนอื่นเห็นมาก
ครับ มันซ่อนอยู่ภายใต้ความเย็นชา ไม่ได้แสดงออกมาตรงๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอยู่จริง
แล้วตามข้อมูลล่าสุด ตอนนี้สถานการณ์ของพี่น้องคู่นี้เป็นยังไงคะ
ข้อมูลบอกว่าตอนนี้เซียวจีเวียอยู่ที่เหลียงโจวครับกำลังวางแผนการรบครั้งสำคัญที่เขาไปเยว่ซาน ก็ทำหน้าที่แม่ทัพไปตามบทบาท ส่วนเซียวจิงก็ยังคงอยู่ในเมืองหลวง รับมือกับการเมืองไปตามวิถีของบัณฑิตครับ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพเซียวจีเบียในหลายมิติมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันชวนให้คิดนะว่า บางทีการกระทำภายนอกที่ดูแข็งแข็งๆเย็นชา อาจจะซ่อนความรู้สึก หรือความเสียสละบางอย่างเอาไว้ เป็นเจตนาดีที่ไม่ต้องการให้ใครมารับรู้ก็ได้ เหมือนเรื่องราวของเซียวจีเวียนี่แหละครับ ที่ความตั้งใจจริง ๆ มักจะซ่อนอยู่ ไม่ได้แสดงออกมาให้เห็นง่ายๆ
ค่ะ การเจาะลึกเรื่องราวของแม่ทัพเซียวจีเวียจากข้อมูลที่เรามีก็ครบถ้วนแล้วสำหรับวันนี้ค่ะ